ชารินะพ่อครอบครัว
สาธุสาธุค่ะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ
ได้ร่วมบริจาคเงินซื้อที่ดินสร้างอุโบสถเป็นจำนวนเงิน 100 บาท
ที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะก็ขออนุโมทนานะคะสาธุสาธุร่วมบุญด้วยกันนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
สาธุบุญบารมีของหลวงปู่พระครูสุนทรสาธุกิจ พระครูวิจิตรธรรมนิเทศหลวงปู่โลก
สงปู่นะคะ สง
จงดลบันดาลให้ผู้ประสบภัย
องค์พระพุทธ
การ
ชาลี
ใจนะครับมาร่วมในการซื้อที่ดินถวายพระอุโบสถด้วยคุณ
ชินราชนะคะ ณ บ้าน สนามนะคะตำบล
ความเจริญรุ่งเรืองวันหาสุขภาพ
เสือโก๊กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
พี่น้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่
ลำลำรวยครับผม มีที่ดินใช่ไหมหาไว้ในภายในชาตินี้และชาติหน้าเด้อคุณพ่อธวัชชัยชาลีนะครับ
ติดตามนะคะแล้วก็ยังไม่ติดตามก็ขอให้กดแชร์กดไลค์นะคะกดติดตามด้วยนะคะ ยายหลานแฟมิลี่นะคะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะสาธุสาธุค่ะ
เด้อพ่อใหญ่ธวัชชัยอยู่ทางไหน มาเด้อ นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอาเขาไปเขาทกสนี่เอาเข้าไปแต่ละของมีแรงศรัทธานะครับจากพี่จากน้องเป็นร้อยคนพันคนหมื่นคน บังไฟเสียงไทยขึ้นไปแล้ว
สาธุค่ะ
ผลที่อุดมสมบูรณ์ เขาในหน้าสิได้ ย่อยหกส่วนหาส่วนสิได้สี่ส่วนหายส่วนหนึ่งเพราะว่ามันแรงนะครับเขาป่าอาหารอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขานะครับที่นาฟ้าฝนดี
ฮัลโหล
ฝนดีอุดมสมบูรณ์
มาถึง
เมื่อป่าก็อุดมสมบูรณ์
สาธุเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานอยู่เย็น
ครับก็มี
มา
เป็นสุข
ท่าน
พี่น้อง
อยู่ดีแม่ง
ที่
ครับ
ความเจ็บยาสุใดความไก่ยาสุมีเด้อปู่เด้อ
ซื้อที่ดินถวายสร้างพระอุโบสถนะครับ
สิ่งใดที่บ่ดีขอชั่ว
คุณยศครับ
ขอใดที่บ่ดีก็ออกจากลูกจากหลานตั้งมื้อนี้วันนี้เด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุค่ะ
ศรีอาวุธนะครับ ก็ ท่านได้มาร่วมในการซื้อที่ดินถวายสร้างอุโบสถด้วยนะครับ
นี่นะคะบรรยากาศนะคะพี่น้อง
ก็ขอให้คุณยศพร้อมครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนา
บรรยากาศเข้าสงปู่หลวงเศร้าเข้าสงหลวงปู่นะคะ อายุใส่ละลูกฉัน เอาไปเลย
นะครับ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ตัวน้อยก็มูค่ะตัวน้อยก็มู รองเท้าก็ใส่ไม่ได้นะคะถอดเลยค่ะ
มีอายุวันโนสุขัง พารังนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับพี่น้องนะครับที่พุทธศาสนิกชนนะครับที่
เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลย
กำลังมาส่งน้ำ
เข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลย
พระใหญ่พระพุทธนิมิตชินราชมัธยมพุทธการของเรานะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญทางนี้นะครับในการซื้อที่ดินถวาย
ยังไว้ลูกยังไว้ยังไว้
สร้างอุโบสถนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญครับ
เอา คือบ่เห็นฟังออกฟังเขาเนาะ
พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านพี่น้องที่สงฆ์แล้วนะครับมีความประสงค์อยากทำบุญร่วมกับพี่น้องชาวบ้านสนามในการสร้าง
ก็ พี่น้องจ๋าคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
โบสถ์นะครับเป็นโบสถ์ทรงล้านหน้าภาคเหนือภาคผสมอีสาน
นี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะพี่น้อง
นะครับ
ให้ดูบรรยากาศเข้าสงปู่หลวงปู่นะคะ
เรียนเชิญที่อำนวยการทางด้านนี้เด้อพี่น้อง บริจาคที่ดินบริจาคเงินซื้อที่ดิน9 บาท บาท 20 บาทเป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้องนะครับว่าได้กำหนดว่าที่ต้องจับบาทเขามีเงิน20 บาท 30 บาท จัด
แล้วค่ะ
ที่ดินเพื่อสร้างโบสถ์กับวัดปูขุนพระรามบ้านสนาม
ตัวน้อยแล้วค่ะตัวน้อย เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เดินไปมานะครับที่ความประสงค์ที่ร่วมกันสร้างวัดปูขุนทรารามบ้านสนามสร้างโบสถ์อันสวยงามให้พี่น้องชาวบ้านสนามและหมู่บ้านใกล้เคียง
ห้อนตีนบ่ หนูเข้าไปเลยลูกเข้าไปสงเลย นี่นะจ๊ะบรรยากาศนะคะเข้าสงหลวงปู่นะคะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้อง
จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง เมืองเด้อค่ะเด้อพี่น้องเลยแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศภายในนะคะภายในวัดนะคะ
พี่น้องเอ้ย ต้นไม้อยู่ซุ้มที่ ผู้สำหรับการบันทึกภาพนะครับพี่น้องจะไปเอาเด้อนะครับรอการถ่ายรูปให้พี่น้องเอาตั้งแต่อยู่ใน่พิธีบวงสรวง
นู น นี่นะคะเด้อปู
ในโตบวงสรวงเอาเจ้าหน้าที่เขียนชื่อพี่น้องออกจากโนในเพื่อนจงมาอวยพรในเพื่อนในที่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนั้นทุกขังพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ
หลวงปู่องค์ใหญ่นะคะ เด้อค่ะเด้อผู้ใด เอาคนน้อยเด้อล่ะ
ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเจ้า
<laughs> สาธุสาธุเด้อค่ะสาธุนะคะ
คนได้คนนะครับที่พญา ของไทย นะครับ
โอ้ยไม่เห็นดอกพี่น้องเลยเพิ่นจุดอันนี้ก็บ่เห็น
โอ้ ไฟก็ขึ้นดี นะครับน้ำพาอุดมสมบูรณ์นะครับ
ใช่ล่ะ
น้ำลุกก็จะได้เต็มเหล้าเขาเต็มถัง
เพิ่นสงจังใดไปย่างลูกมา คนหน่อยฮ้อน
หน้าโน่นก็ได้เต็มเหล้าเขาเต็ม
ฮ้อนตีน
คุณ
ถัง
นี่นะคะ
ลำดวน
พี่น้องที่มาร่วม
ใจนะครับร่วม
มาทางพี่มาทางพี่ลูก
งานเด้อ
ถวายในการ
ผลไม้ลากไม้ที่เพิ่นประดับไว้ของทางคุณ
พระป่านะครับของคุณลำดวน
บันทึกภาพ มาถ่ายรูปจะไปเอาเด้อพี่น้อง อนุญาตให้เอาได้ได้บนพิธีบวงสรวงเท่านั้นนะครับ จงไว้ถ่ายของเพิ่นมาเที่ยว
เอ อมานี่เก่งจังเลยค่ะ
นะครับ พี่น้องได้รับทราบนะครับ
ส่งไปเลยลูกส่ง
พี่น้องที่เราไป
เสร็จแล้วหนูเคาะด้วยลูก
มาทำบุญนะครับสงที่แล้วมาทำบุญร่วม
ส่งเสร็จแล้วหนูเคาะด้วยค่ะเคาะด้วย
ร่วมบริจาคตู้ชีวิตเพื่อสร้าง
เอายังเคาะละบัด เคาะแรงๆลูก
โบสถ์วัดบ้านสนามนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่เราจะดูให้
อันไหนดัง
ย่อยไปย่อยพี่น้องที่รอคิว
เอาเลยจ้าแรงๆค่ะแรงๆ
นะครับเขาทำบุญสร้าง
โอ
โบ้สถ์นะครับเพื่อ
พี่น้อง แต่ประมาณว่า
เรื่องนี้ที่เมตรยาว40 เมตรครับพี่น้อง
ความเจ็บยาสุใดความไข่ยาสุมี